สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วง Food Night Good Night นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกุ้งบินหมูกระทะนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทานอาหารเนี่ยที่เป็นแบบซีฟู้ดเป็นหมูกระทะนะครับและเราจะมาดูว่าข้างในนี้นะครับกระทะใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมีอะไรน่ากินบ้างนะครับแล้วทำไมถึงเป็นร้านเนี่ยขึ้นชื่อในจังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามชมกันครับ ร้านนะครับจะอยู่ที่บริเวณนนทบุรีนะครับลงจากสะพานนนทบุรีหรือสะพานนวลชวีนะครับลงมาแบบประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นร้านแบบใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่กังวลเรื่องที่จอดรถนะครับโหที่จอดรถเยอะแยะไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรทานกันบ้างหน้าร้านนี่มีกระทะแบบใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะครับ และที่ผมมาร้านนี้นะครับเพราะว่าดูจาก Facebook แล้วอะราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแบบว่ามีบุฟเฟ่แบบว่าเป็นไม่จำกัดเวลาแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะครับนี่นะครับค่าบริการเนี่ยผู้ใหญ่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทมาคนเดียว สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับแล้วก็เด็กสูงเกิน หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยก็ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ถ้าเป็นเด็กที่สูงแบบว่าแค่ร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเองส่วนใครพาลูกๆมานะครับสูงไม่เกินร้อยเนี่ยฟรีเลยครับนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่มเตาย่างที่เป็นแบบว่าใหญ่ๆนะครับอีกเก้าสิบเก้าบาทโอ้คุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรทานบ้างครับ ตอนนี้รายอาหารที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งแบบเป็นเรื่องของซีฟู้ดนะครับทั้งแล้วก็เรื่องของเนื้อผักแล้วก็อาหารที่เป็นแบบอาหารทานเล่นๆนะครับคือแบบดีมากๆคืออาหารทะเลเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมีทั้งกุ้งที่แบบว่าสามารถที่จะจับสดๆได้เลยนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับร้านนี้นะครับก็คือว่า เขาจะมีป้ายนะครับ ให้เราเห็นเลยว่าแบบคนที่ไม่เคยมาที่เนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยซีฟู้ดอยู่ตรงนี้เนื้อหมูเนื้อไก่อยู่ตรงนี้ขนมผลไม้อยู่ตรงนี้เขามีป้ายอยู่นะครับซึ่งไม่เคยเห็นที่ร้านไหนนะครับนี่คือตรงนี้ดีมากๆเลยแต่สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่เลยครับสำหรับคนที่แบบชอบทานหอยแครงลวกนะครับ เราก็สามารถ เลือกหอยแครงนะครับเดี๋ยวเราตัวใหญ่ๆเลย นี่นะครับ แล้วเราเนี่ยจะ ไปลวกหอยเองเลยนะครับ เราก็จับเวลาแบบอย่างที่เราอยากลวกได้เลยว่าอยากจะได้ ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยแล้วลวกหัวหอยเรียบร้อยเลยนะครับ บุฟเฟ่ของที่นี่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยก็คือทานได้ไม่จำกัดเวลาเลยนะครับแล้วก็ทานได้ตลอดแล้วก็เวลาทานเนี่ยก็จะได้เตานี้ครับ เตาทองเหลืองนะครับตรงนี้มาแต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มนะครับเตาที่แบบปิ้งย่างได้แบบเยอะขึ้นนะครับก็สามารถสั่งเตานี้ได้ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับมากันหลายๆคนเนี่ยหาตกแล้วไม่กี่บาทเองก็จะได้เตาที่แบบย่างบุฟเฟ่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็เพิ่มอีกเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานกุ้งแบบนี้กันแล้วนะครับนี่ถ้าใครอยากกินบุฟเฟ่เยอะ กุ้งเนี่ยแบบว่าใครอยากที่แบบว่าไม่อยากไปน็อกมันนะครับก็คีบที่เขาน็อกไว้เรียบร้อยแล้วได้เลยนะครับแต่ใครที่อยากได้สดๆสามารถคีบเองได้เลยนะครับแล้วก็ไปน็อกน้ำเองและที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาทานแบบอาหารปิ้งย่างนะครับหมูกระทะหรือว่าซีฟู้ดแบบนี้นะครับก็ต้องมีน้ำจิ้มที่ดีนะครับร้านนี้นะครับเขาจะมีน้ำจิ้มเนี่ยให้เลือกถึงสี่รสเลยนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเป็นน้ำจิ้มซุกี้ครับผมน้ำจิ้มสามรสครับแล้วก็ซึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มของเขาเองซึ่งเป็นน้ำจิ้มกุ้งบินนะครับก็จะเป็นรสชาติแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดีกว่านะครับ ที่ชอบมากๆครับของร้านนี้ก็คือแบบอาหารที่แบบเป็นอาหารแบบเรียกว่าอาหาร appetizer นะครับเหมือนอาหารที่แบบว่าเป็นลายที่ไม่ใช่เป็นปิ้งย่างนะครับคือเขามีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่าก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันแต่ละวันนะครับ อร่อย แล้วสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มาแบบเพิ่มเตาย่างที่เป็นเตาย่างของซีฟู้ดนะครับแค่กินแบบเตาย่างที่เป็นหมูกระทะเนี่ยก็คือแบบสุดๆแล้วครับเพราะว่า เนื้อของเขาเนี่ยมีหลากหลายให้เลือกมากเลยนะครับแล้วก็ใครอยากกินแบบไหนมีเยอะแยะแล้วก็เป็นเนื้อที่แบบมีคุณภาพแบบดีด้วยนะครับแล้วก็ที่เขา กินกันเยอะๆนะครับเพราะบอกว่าแบบอันนี้คือเป็น best seller ของที่นี่เลยนะครับก็คือนี่ หมูหมักพริกไทยดำครับ เราก็ลอง ทานกับน้ำจิ้ม อืมหมูนุ่มจริงครับแล้วก็ได้กลิ่นพริกไทยดำด้วยแล้วสำหรับคนที่แบบว่ากังวลในการที่แบบ อุ้ยน้ำจิ้มเนี่ยจะเผ็ดไหมจะกินได้ไหมนะครับเขาก็จะมี น้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มสูตรของเขาเองเป็นน้ำจิ้มของกุ้งบินนะครับ เขาบอกว่าไม่ค่อยเผ็ด นะครับจะกลมกล่อมรสชาติแบบของเขา อืม น้ำจิ้มกุ้งบินเขาก็คืออร่อยมากเลยนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีบริการสาวๆนะครับมาเติมน้ำซุปอยู่เรื่อยๆ ดีจังเลยหลังจากที่ชิมน้ำจิ้มของเขาทั้งสี่รสชาติแล้วนะครับก็สรุปดังนี้นะครับน้ำจิ้มสามรส ก็จะเป็นแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆแบบสามรสอ่ะใครรสชอบรสจัดจ้านก็อันนี้เลย ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนก็รู้จักเลยใช่ไหม แต่เป็นซีฟู้ดที่เข้มข้นอร่อย นะครับแล้วก็ น้ำจิ้มซุกี้ครับน้ำจิ้มซุกี้ของเขาก็จะไม่ได้เป็นน้ำจิ้มซุกี้แบบทั่วๆไปเป็น เป็นค่อนข้างเป็นน้ำจิ้มซุกี้แบบ ซุกี้ไหหลำอ่ะ มีความเป็นเต้าหู้ยี้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำจิ้ม กุ้งบินของเขานะครับก็จะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซุกี้นี่แหละแต่ว่า จะมีความแบบได้กลิ่นงาด้วย หอมกลิ่นงามากแล้วก็เด็กกินได้ครับเพราะว่า ไม่เผ็ดนะครับรสสำหรับคนที่ ชอบไม่เผ็ดแล้วก็แบบกินง่ายๆ ก็เป็นน้ำจิ้มกุ้งบินอร่อยเลยนะครับ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นนะครับ ไปกินกันต่อครับ นี่ครับเราปิ้งปูมาเอ้ยนี่เราปิ้งกุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปกันใหญ่ละ
นี่เลย สำหรับคนชอบทานปูก็ไม่พลาดนะครับที่เราจะต้องทานปู และที่ร้านนี้นะครับมีชีสด้วยนะครับ ถ้วยละสิบเก้าบาทเองถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานชีสกัน เดี๋ยวเราจะมาทานไอศครีมนะครับที่นี่นะครับเขาแบบใส่ใจด้วยนะว่าแบบว่ามีช่องที่ผลไม้เนี่ยแบบเก็บอยู่ในตู้ทำความเย็นด้วยนะครับ แล้วก็มี น้ำพริกเกลือ น้ำปลาหวานด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตักไอติมกันครับ ไปทานไอศครีมกันครับ มีขนมเค้กด้วยครับ ครับ แล้วสำหรับคนที่อยากแบบทานอาหารขนมไทยนะครับ ก็มีลาย ขนมไทยนี่ขนมหวาน ตักทานได้เลยเหมือนกันนะครับครับลายอาหารที่ผมบอกนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นอาหารแบบทานเล่นน่ะ แบบหลากหลายมากแล้วแบบสดๆดูน่ากินมากๆเลยนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับครับรวมถึงส้มตำเนี่ยใครอยากจะทำส้มตำตำกินเองก็ได้ตรงนี้เลยนะครับ ร้านนี้นะครับจากที่เราได้ลองทานแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่ดูรอบๆแล้วเนี่ยก็คืออาหารเยอะครับแล้วก็หลากหลายรวมถึง สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามาทานร้านเนี้ย เราได้ทานทั้งแบบ feel แบบหมูกระทะ นะครับแล้วก็ได้ feel แบบเป็นซีฟู้ดด้วยในราคาแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองแม้เราอาจจะเพิ่มเตาอีกเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยการที่มาเยอะๆเนี่ยมันก็ตกเฉลี่ยแล้วคนไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ไม่จำกัดเวลาด้วยน้ำก็เป็นบุฟเฟ่นะครับเติมได้ตลอดนะครับ โอเคเลยครับมัน มันถือว่าได้ได้ feel ทั้งสองอย่างแล้วแบบเบื่อเบื่อซีฟู้ดก็มาทานหมูกระทะอะไรเงี้ยนะครับใครที่แบบอยู่แถวๆเนี้ยผมว่าไม่ควรพลาดเลยร้านนี้เพิ่งเปิดมา เดือนนึงเองนะครับเพิ่งเปิดมาเดือนนึงเองนะครับช่วงแบบ ก็แบบช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันต่อดีกว่านะครับ นี่นะครับ ชีสมีชีสบอลด้วยนะครับ อืม อร่อย แล้วก็ ขนมจีบ ใช่ไหม ขนมจีบอะไรอ่ะ
หมูปูอัด
หมูปูอัด อร่อยครับ ที่นี่คือ เป็นอะไรที่อาหารหลากหลายมากเลยนะครับ แบบว่าเนี่ยมี มะม่วงน้ำปลาหวานด้วย เตาที่เราเพิ่มมานะครับอันเนี้ยที่มาปิ้งย่างเนี่ย คือถ้าทานหมดหรือไฟไม่แรงเนี่ยเรียกพนักงานมาเติมได้เลยนะครับอันนี้คือดีมากๆทำให้เราการกินซีฟู้ดของเราเนี่ยจะไม่ติดขัดนะครับ อ๋ออิ่มมากๆเลยครับ ก็เพิ่งจะรู้สึกนะครับว่าจริงๆแล้ว เก้าอี้ร้านเนี่ยมันนั่งสบายอะครับเนี่ย เป็นแบบเก้าอี้ไม้แล้วแบบพิงได้เนี่ย เวลาเรากินอะไรอิ่มๆนะครับมันก็แบบ สบายๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ข้อดีของร้านนี้นะครับเราก็เพิ่งสังเกตว่าบริเวณตรงห้องน้ำเนี่ยนะครับ เขามี เครื่องเล่นด้วยอ่ะ มีตู้เกมมีแบบเครื่องเล่นหยอดเหรียญนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าพาครอบครัวมานะครับก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับพาลูกๆไปเล่นระหว่างที่เราทานบุฟเฟ่ต์กันก็ได้เพราะว่าที่นี่เขากินไม่จำกัดเวลาใช่ไหมมันก็เลยกินกินไปเรื่อยๆลูกไปเล่นกลับมากินใหม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ สบายๆเลยนะครับ สำหรับคนที่อยู่แถวๆสะพานนนทบุรีหรือคนที่อยู่ฝั่งนนท์ปากเกร็ดเมืองทองนะครับหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะครับหรืออยู่ในเมืองเนี่ยอยากจะกินบุฟเฟ่ที่แบบดูคุ้มๆแบบนี้เนี่ยก็แวะมาที่นี่ได้นะครับกุ้งบินหมูกระทะนะครับบุฟเฟ่ทะเลเผาแบบนี้นะครับโอ้เป็นอะไรที่ฟินมากๆแล้วสำหรับใครที่มีร้านซีฟู้ดนะครับหรือร้านปิ้งย่างทะเลเผาอะไรแบบนี้นะครับแนะนำอยากให้เราไปรีวิวนะครับไปลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไงมีอะไรกินบ้างเนี่ยบอกมาได้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปกินดูนะครับแล้วมาบอกกับทุกๆคนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับและไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะไปกินที่ไหนนะครับสำหรับ Food Night Good Night เนี่ยก็อย่าลืมติดตามชม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ แต่ถ้าใครดูอยู่นี่รีบมาทานนะครับเพราะเดี๋ยว WhereIsSara เนี่ยมากินแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนจะแบบ ที่ผ่านมานี่คือคนตามไปกินกันเต็มไปหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยรีบๆมานะ ดูในเพจเขาก็ได้ครับถามสอบถาม แบบจะจองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดด้านล่างให้นะครับ